สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระขุนแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องกันก่อนเลยนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ จะเป็นพระซุ้มกอแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะเพอนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ รุ่นส่งน้ำนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ หลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ ปาวโรรุ่นพิเศษนะคะ ด้านหลังเขียนว่าฉลองอายุเก้าสิบปีนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ อันนี้เหมือน เป็นทรงพระ นึกชื่อไม่ออกองค์นี้นะคะ แต่เนื้อเขาจะเชื่อเหมือนว่าชุบรักออกสีแดงๆนะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังจะมีเขียนว่ารุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินบางคลานแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญจอบนะคะ จอบใหญ่อยู่นะ องค์นี้นะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ องค์นี้ อุ้ย เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญชนะมารนั่งพานนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญชนะมารนั่งพานหลวงพ่อคูณปีสามเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ เก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงพ่อคงรุ่นปลดหนี้นะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วนะคะ ชื่อรุ่นปลดหนี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงวงรีนะคะ นี่แบบนี้องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะเหรียญหลวงพ่อทองมาเป็นชื่อเหรียญอุดมทรัพย์นะคะ หลวงพ่อทองมาวัดสว่างทาสีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ท่าสีนะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ เหรียญหล่อองค์นี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดพุทธซ้อนอาจารย์ทิมนะคะด้านหลังนะคะจะเป็นสถูปหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นรายการที่ สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงรุ่นพิเศษนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยยกมือไหว้แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ รุ่นซื้อที่ดินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เหรียญปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ดสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ชื่อรุ่นเจริญพรร่างนะคะ วัดแจงนอกปีสามหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญพุทธโสธรนะคะ ปีสองห้าสามแปดนะคะ แปดสิบปีกรมตำรวจ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่โพธิ์ศพแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดรุ่นพิเศษวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระเขียนว่าราบผลภูลทวีนพเก้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ อายุแปดสิบเก้าปีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโกนะคะ เหรียญลงยานะคะ เสาห้ารวยพญาไก่นะคะ ชื่อรุ่นรวยพญาไก่นะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะเหรียญหลวงพ่อเปิ่นปีสองห้าสองแปดนะคะ วัดบางพระนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้าด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่สามสิบนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะคะด้านหลัง เป็นแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบนะคะหลวงปู่แหวน รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะปาสาธิโกนะคะชื่อรุ่นขอให้รวยนะคะเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะรุ่นพิเศษวัดรางหมันจังหวัดนครปฐมนะคะอายุฉลองเก้าสิบปีนะคะเป็นรายการที่ สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะเป็นเหรียญอาแปะโรงสีนะคะด้านหลังจะเป็นยันหนึ่งกาแบบนี้เลยนะคะท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะคะปีหนึ่งเก้านะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นพระมเหสวนนะคะเป็นพระมเหสวนนะคะองค์นี้เนื้อผิวเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะเหมือนเป็นคราบรักสีแดงนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะปีสองสี่หกเก้านะคะด้านหลังเขียนที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะเป็นรายการที่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะด้านหลังเขียนว่าเหรียญโง่เฮงนะคะมีเงิน ล้นหลามนะคะวาสนาดีนะคะเป็นเหรียญโง่เฮงนะคะหลวงปู่ทวดนะคะโรงยาสีเขียวเหนียวซับสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะรุ่นพิเศษนะคะปีหนึ่งเจ็ดนะคะด้านหลังเป็นตัวยันตะกร้อแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะแปด น่าจะแปดสิบปีนะคะหลวงปู่มหาศิลาเป็นเหรียญยืนนะคะเขียนว่ายอดรวยรวยแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะนี่เป็นภาพเหมือนคุณแม่บุญเรือนแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะเป็นเหรียญยืนฉลองยี่สิบห้าศตวรรษนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะรุ่นชนะจนปีสองห้าห้าหกนะคะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังตัวหนังสือนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะนี่เป็นหลวงปู่ทวดพระอาจารย์ทิมนะคะเป็นเหรียญทรงห้าเหลี่ยมนะคะเป็นเหรียญทรงห้าเหลี่ยมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญเมตตานะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะวัดโพสีสะอาดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะเป็นเหรียญเสมานะคะเหรียญเสมาเรื่องสมณศักดิ์นะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญพระอุปชาอีนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะคะ ด้านหลังที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถปี สองห้าศูนย์สี่ นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผ่านนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผ่านผ่านตลอดนะคะ นี่ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ มีหลากหลายเนื้อหลากหลาย ไม่หลากหลายสีละ แค่หลากหลายเนื้อเฉยๆนะคะ แต่ด้านหลังเนี่ยจะมีสองยันนะคะ อ่า เริ่มยันตัวแรกเลยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ องค์นี้ลงยารายธงชาตินะคะ เป็นรายการที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ หกสิบสอง นะคะ เป็นพระ อุ้ย รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ อันนี้รายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ นี่มี มีตัวยันสองตัวนะคะ มีแบบที่หนึ่ง ยันแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะคะ วัดถ้ำสิงโตทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบ อืม เป็นรายการที่ห้าสิบสองนะคะ จะหกสิบอย่างเดียวเลย ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะคะ เป็นปิดตานะคะ องค์นี้ฝังตะกรุดด้วยนะคะ องค์นี้ฝังตะกรุดด้วยนะคะ นี่เนื้อผิวสวยๆ มีรอยทาทองปิดทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ นี่ลงยานะคะ เป็นงานลงยารายธงชาตินะคะ ลงยารายธงชาตินะคะ เขียนว่าหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้านะคะ เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดเนื้อผิวองค์นี้สีเขียวนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นงานฝังตะ ฝังตะกรุดนะคะ เป็นงานฝังตะกรุดด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสีม่วงนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสีม่วงฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ เป็น ปิดทองนะคะ ปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวยันคมชัดนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นปิดแผ่นทองนะคะ นี่ ทารักปิดทองนะคะ เป็นรายการที่หก อืม รายการที่ ห้าสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ อันนี้เขาเขียนว่าลายธงชาตินะคะ เขียนว่าลายธงชาตินะคะ เนี่ยก็เป็นสามสีนะคะ เป็นลายสามสีแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบนะคะ รายการที่หกสิบนะคะ นี่เป็นปิดทองนะคะ ปิดทองรายการที่หกสิบนะคะ ใต้ฐานนี่มีเลขโค้ดด้วยนะคะพี่ ก็ไปส่องดูกันเอานะว่าได้เลขอะไรนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกสิบนะคะ รายการ ไม่สุดท้ายนะ ก็เป็นรายการสุดท้ายนะคะของราคานี้นะคะ และน้องก็มีมาแบ่งปันนะคะ พี่ๆ เป็นพระชุดนะคะ พระชุดจะมีพระสามองค์ บอกเลยว่าราคาแบ่งปันมาก พระสวยมากนะคะ พี่ๆคะ พระสวยมากเลยนะคะ สำหรับชุดพิเศษแล้วกันนะคะ มีน้องมีมาสองชุดนะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ ให้เป็นชุดพิเศษนะคะ นี่จะมีเหรียญนะคะ เหรียญ นี่นะคะ เหรียญสามเหรียญนะคะ ลงยาน้ำเงินเขียวแดงนะคะ เป็นชื่อรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยต่อโค้ดเลขหนึ่งสองสามนะคะ อ่า เขามีเป็น เนี่ย เป็นมีต่อกอไก่กอไก่ด้วยนะคะ พี่องค์นี้นะ นี่เป็นชุดนะคะ เป็นชุดเลยค่ะ ยกชุดนะคะ เอาที่เท่าไหร่ดี เดี๋ยวดูพระก่อน อ่า เอาที่เท่าไหร่ดี เดี๋ยวขอดูพระก่อนนะคะ พี่พี่คะ นี่เลขโค้ดจะตัวเดียวกันหมดเลย ทั้ง ทั้งกล่องนะคะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะ อันนี้ก็หนึ่งสองสามเหมือนกันนะคะ ชื่อรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ นี่เป็นเนื้อกะไหลนะคะ ไม่ใช่อันนั้นนะ เป็นเนื้อกะไหลนะคะ พี่ๆคะ ก็ลงยาสีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีแดงนะคะ นี่เลขโค้ดเลขเดียวกันต่อโค้ดกกนะคะ องค์นี้นะคะ ชื่อยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ สิริจันโทนะคะ ชุดนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ชุดละเก้าร้อยบาทแล้วกัน อ่า อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะ มีมาสองชุด วันนี้มีมาสองชุดแปลกใหม่นะ อ่า ชุดนี้ โอ้โห ชุดนี้พิเศษกว่าชุดนู้นอีก ชุดนี้พิเศษกว่าอีก เป็นงานเขาเรียกว่าเหมือนเป็นงานหน้ากากนะคะ หน้ากากสีเงินแล้วก็ตัว องค์พระนี่จะเป็นกระไหล่สีทองนะ โอ้เลขเลขสวยด้วยนะ ชุดนี้เลขสวยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ก็จะมีเป็นโรงยาสีแดงนะคะ เอ้ย สีเขียว สีเขียว แล้วก็มีสีแดงนะคะ มีโรงยาเขียว โรงยาแดงนะคะ จะเหมือนกัน แล้วก็เลขโค้ดตอกมาเหมือนกันนะคะ นี่ กล่องนี้เลขสวยนะคะ ได้มาแบบนี้เลย สวยสวยนะ แต่สวยเลยแหละพี่นะ ก็เป็นยกชุดนะคะ ยกชุดก็เปิดที่ เก้าร้อย บาทเหมือนกันแล้วกันนะ แต่อันนี้เหมือนจะแพงกว่า แต่ก็แบ่งปันแล้วกันนะคะพี่ๆค่ะ แบ่งปันแล้วกันนะ ก็ชุดนี้ เก้าร้อย บาท รับพระไปเลย สาม องค์สวยๆนะคะ ลงยาทุกสีทุกเหรียญนะคะ เป็นชื่อรุ่นยิ่งมียิ่งรวยๆนะคะ เป็นรุ่นสร้างศาลานะคะ ของธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการพิเศษนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ